เมื่อฉันอยากจะดู
สวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to See อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมา reaction เกม Trailer นะคะ ชื่อเกมว่า
My Time at Sandrock นะคะ ก็เกมนี้ก็ก็เราก็ติดตามมามานานแล้วแหละเนาะจริงๆ trailer เกมนี้ออกมานานแล้ว แต่ว่าคือเกมตัวเกมอะกำลังจะเข้าในเดือนนี้แหละ ก็เลยอยากจะมา react นะคะ
อืม
โอเคไปไปรับชมกันเลยเนาะอ่ะโอเค เออธีมภาคนี้ก็เปลี่ยนเป็นทะเลทราย
อ่าโอ้ย มันมีการ
คือดูดูดูดีดูดีกว่าภาคแรกอ่ะ
เวอร์ เวอร์มาก
ในแง่ของกราฟิกอะ
อืม
และแบบคือนี่ชอบไง feel เป็นแบบว่าทะเลทรายอ่ะ
เออ feel ทะเลทรายแล้วแบบ มันมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากกว่าเดิม
อืม เพื่อนใหม่ ตัวละครใหม่
มันจะมีการ love กันได้เหรอ
ก็น่าจะมีไหม มีอยู่แล้วปะอ่า สร้าง ปรับปรุงเมืองทำเอ่อ
อืม เวอร์มาก
และกลายเป็นตำนาน
อันนี้ล่ามันอ๋อเขาเรียกว่าอะไร dungeon ปะล่า monster เพิ่มเก็บ
เออ เออ สวย อ่ะ โอเค เป็นยังไงบ้าง
ภาพสวย แต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าจะเล่นในคอมเนี่ยคือต้องความเร็วอะไรเงี้ยมัน
ก็คงไม่ต้องสูงมากหรอก คิดว่าเกมมันไม่ได้เป็นเกมแบบเทพหรือว่าสเปคสูงอะไรขนาดนั้น คอมทั่วไปก็น่าจะเล่นได้
แล้วคิดว่าเปิดตัวมาคิดว่าจะอยู่ในราคาประมาณเท่าไหร่
เอาตามจากภาคก่อนนะ อิงจากราคาเต็มที่ยังไม่ลดราคา คิดว่าไม่เกินเจ็ดร้อยบาท
อืม
แปดร้อยประมาณนี้ ไม่เกินพันน่ะ
คิดว่าถ้าสมมติว่าถ้าจะเล่นเนี่ยคุ้มไหม
คุ้มแน่นอน
เพราะว่ามันมีกิจกรรมเยอะ
คือส่วนตัว เป็นคนชอบเกมแนว sandbox แล้วก็เป็นเกมแนวแบบเขาเรียกว่าทำแบบอะไรได้หลายอย่างเรื่อยๆ คือเหมือนกับว่าภาคที่แล้วเราก็ชาวเมืองอะไรอย่างงี้ธีมมันก็อาจจะแบบ
อืม
ทั่วๆเข้าใจไหมคือเป็นชาวเมืองเป็นเมืองอะไรอย่างงี้ แต่ว่าภาคนี้มันแบบ มันดูแบบมันมีจุดหมายอะตรงที่ว่า คือทะเลทรายนี่เหมือนกับว่า มันแห้งแล้ง แหล่งอาหารมันลดน้อยลง
อืม
มันไม่มีน้ำโอเอซิสมันน้อยอะ
อืม
คราวนี้คนก็เลยต้องย้ายออกจากเมืองนี้ เพื่อที่เพราะว่าเอามันไม่มีอาหารถูกไหม แต่พอเหมือนกับจะว่าไงดี เหมือน ตัวเอกนี่เข้ามาเพื่อที่จะ เพื่อที่จะทำให้เมืองอ่ะน่าอยู่ขึ้นหมายหมายถึงว่าสร้างแหล่งอาหาร คือมันเหมือนมีจุดหมายให้คนแบบ
แต่
เออสร้างแหล่งอาหารให้คนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าข้อเสียของเกมนี้คือทุกคนมันจะแบบพอเล่นไปได้จุดจุดหนึ่งแล้วมันจะเบื่อ
มันก็เบื่อแต่ถามว่า มันเบื่อก็จริง แต่ว่ากว่ากว่าที่จะไปถึงจุดที่เบื่อ
แต่คือ เออ
มันมันมันเล่นไปหลายร้อยชั่วโมงแล้ว ซึ่ง
เอออันเนี้ยใช่
คุ้มอ่ะ ความคุ้มค่ามัน คือเกมแนวนี้อย่างที่บอก Sandbox มันไม่มีวันจบไง
อืม
เหมือนเราเล่นเออ Stardew Valley อะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือต่อให้เราเก็บเนื้อเรื่องทุกอย่างครบเนี่ย
ใช่
มันก็ไม่จบ มันคือมันเล่นต่อไปได้เรื่อยๆ
ใช่เพราะว่ามันเป็นเกมสร้างเกมปลูก
เออ เอามันเป็นเกมแบบ แนวไลฟ์สไตล์อ่ะเออ คือคือเล่นต่อไปได้เรื่อยๆ
เออ
แบบไม่มีวันจบ คือถ้าคุณแบบ
อืม
อ่ะคุณเล่นจนถึงจุดหนึ่งคุณรู้สึกพอใจ คุณคุ้มเงินที่คุณเสียแล้วอ่ะ อ่ะโอเค คุณก็เลิก ไม่ได้มีใครบังคับคุณว่าคุณต้องเล่นตลอดไป แต่เมือง เข้าใจไหมว่าบางทีอ่ะ เกมที่ราคาแพงๆ ก็ทำแบบเกมราคาถูกๆพวกนี้ไม่ได้ ตรงที่ไม่สามารถตรึงให้ผู้เล่นอ่ะ เล่นได้แบบหลายๆร้อยชั่วโมง บางทีเราเล่นรอบนึงเราไม่ได้เราเล่นจบเนาะสมมติเป็นเกม single player อย่างเงี้ยเราเล่นจบแล้วเราไม่ได้มีความรู้สึกว่า กลับไปเล่นดีไหมคือถ้าเราไม่ใช่ติ่งเกมนั้นจริงๆ เราจะอยากกลับไปเล่นเกมเกมนั้นรอบสองไหม
เออเออใช่เพราะว่าเกมนี้มันดูค่อนข้างที่จะเบา
ใช่เบาแล้วมัน
เบาในแง่ของการมันไม่ได้ตึงในเรื่องเนื้อเรื่องอ่ะ
มัน ใช่ คือมันเป็นสไตล์ในเกมแนวนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Harvest Moon Stardew Valley อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะออกแนวแบบโอเคเล่นทำ
อืม
quest เออ
อืม
เก็บ achievement ต่างๆในเกมปลูกผักหรืออะไรก็ตามเนี่ย คือถึงจุดจุดหนึ่งมันอิ่ม ทุกเกมมันอิ่มตัวหมดแหละ แต่ว่าจุดอิ่มตัวของเกมสไตล์เนี้ยมันยาว คือ นี่เล่น Stardew Valley สองร้อยชั่วโมงยังไม่รู้สึกเบื่อเลย คนอื่นเล่นโหเป็นพันชั่วโมง
ใช่เออใช่บางคนแต่ว่า ข้อข้ออีกแง่หนึ่งที่ไปเห็นมาคือเดาว่ามันจะมีการเขาเรียกอะไรนะ
เออ เปรียบเทียบเหรอหรืออะไรอ๋อ
สูตรไม่ มันจะมีสูตร
คือเหมือนกับถ้าคุณรู้สึกเบื่อ คุณไปโหลด mod เสริมก็ได้
มันจะมีสูตร
แบบ mod เปลี่ยนหน้าตา mod เพิ่มคำพูด mod อะไรคือ
เออใช่เออใช่ใช่
คือเข้าใจไหมคือเกมมันเหมือนแบบเหมือนเวลาสมมติเล่น The Sims อะ you เบื่อ you ก็ไปโหลดเสื้อผ้า you ก็ไปโหลดนู่นนี่นั่นมาคือ มันไม่ได้จบแค่นี้หมายถึงว่า ถ้าคุณเล่นเล่นเล่นสิ่งในสิ่งที่ผู้พัฒนาทำให้คุณครบหมดแล้ว แล้วคุณรู้สึกเบื่อ
เออนี่คือข้อข้อแง่ดีของเกมนี้
คุณใช่ มันคือความครีเอทีฟความอะไรมันมันต่อยอด และคือเป็นเหตุผลว่าทำไมแบบนี่ถึงชอบไง เพราะว่า แบบมันไม่เบื่อ บางทีเราซื้อเกมมาเป็นพันอะแต่ว่าเล่นไปแป๊บเรารู้สึกว่าอ่ะโอเค บางทีจบก็คือจบ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราอยากเล่นต่ออะไรเงี้ย
ใช่ เออเออ
ยังเก่ง สี่สิบ ชั่วโมง ห้าสิบ ชั่วโมงเราก็เบื่อแล้วอะไรเงี้ย แต่กับเกมเนี้ย เราไม่รู้นะจาก trailer เราก็รู้สึกว่า ทุกอย่างดูดี กราฟิกพัฒนา
สวยอืม
พัฒนาขึ้นตามยุคสมัยแล้วก็ เออเขาเรียกว่า ดูแบบ เออมันก็มีแนวแบบไปตีมอนตีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คล้ายๆภาคภาคแรกอะไรเงี้ย ซึ่งคงอะไรที่ดูดีก็คงไว้ นี่ก็ไปดูแอบไปดูเอ่อ สตรีมเมอร์เอ่อ ท่านท่านหนึ่งเนาะเป็นชาวต่างชาตินี่ที่เขาเล่นตัว
อืม
demo อ่ะ ของเกมอะ
อ๋ออ๋อเออเออเออ
คือโอเคมาก คือดูดีมาก ก็รอเล่นตัวเต็มค่ะ
อันนี้ตัวเต็มจะมาอีกทีในเดือนไหน
เดือนนี้ประมาณวันที่ยี่สิบประมาณนี้
มาเดือนนี้
และคิดว่า เออเราก็จะ stream เหมือนกันเกมนี้
อันนี้ก็คือมี plan ว่าจะมีการ stream กันเกิดขึ้นอาจจะแบบมีการเปิด่ช่องอีกช่องหนึ่งนะคะ
ใช
อันนี้พูดไว้ก่อนแต่อันนี้ก็เลยมาแบบเหมือนมาดูตัว trailer คร่าวๆของตัวเกมว่าเป็นยังไง mood ยังไงอะไรยังไงเพื่อที่จะแบบ อ่าผู้ชมถ้าสนใจก็ตามเกมได้
ใช่มันมันจะออกแล้วเดือนนี้
อืม
ถ้าเป็นแบบถ้าชอบอยู่แล้วก็
ใช่
แนะนำ ถ้าชอบเกมแนวนี้คือแนะนำ
เออเกมแนวนี้มันเป็นเกมที่มันเบาสมองมันไม่ได้หนักในเรื่องต่อเอ่อ
มันไม่ต้องคิดมาก
story หรือว่ามันหนักอะไรในแง่นั้นแต่มันเป็นเกมที่แบบเหมือนประมาณว่าถ้าเล่นไปถึงจุดๆหนึ่งแล้วคุณรู้สึกเบื่อในตัวเกมนี้
คุณก็ไปโหลด mod โหลดอะไรมา
เออโหลด mod มาใหม่หรือบางทีคุณอาจจะโละทั้งเกมออกใหม่
แล้วก็เล่นใหม่ก็ได้
เล่นใหม่ในในอีก part หนึ่งหรือในอีก mood หนึ่งก็ได้
ในใช่
นะ
โอเค
อ่ะ โอเคก็ ย้ำอีกครั้งนึงนะคะ reaction นี้เป็น reaction ที่แนะนำเกมดังนั้นแล้วเราก็ไม่ได้มีข้อมูลในแง่ของการที่จะแบบบอกว่าตัวเกม
ทางเทคนิคอะไรขนาดนั้น
เออดีหรือไม่ดีนะคะ
ในมุมมองของคนที่ชอบเล่นเกมเราก็มาดูรีมามาดู trailer
นี่คือมุมมองของคนเล่นเกมกับมุมมองของคนที่ดูคนเล่นเกมนะคะมันก็จะเป็นเป็นใน mood นี้
ประมาณนี้เนาะโอเค
ถ้ามีข้อคิดเห็นต่างก็ในตัวเกมนี้บอกได้นะคะ
คอมเมนต์บอกได้เลย
แล้วก็ค่ะพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีค่ะ